ขอบคุณมากๆ สวัสดี 12,800 คนดูด้วย ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยค่ะ เป็นกำลังใจให้จะทำไม อ๋อ เดี๋ยวฟังเลย เดี๋ยวหนึ่งอธิบายให้ฟังทุกคนทีเดียว ทุกคนใจเย็นนะคะ อย่าเพิ่งด่า ฟังก่อน อธิบายให้ฟังทีเดียว ขออนุญาตใส่ face shield สิได้ยินว่าแบบนี้ว่าได้ยินไหมอันนี้ก็ได้ อ่ะค่ะ ใครเข้ามาแล้ว ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ 21,400 คนแล้วนะคะ 22,000 แล้วนะคะ แชร์ไปนะคะ เดี๋ยวคนถึง 100,000 เมื่อไหร่หนึ่งอธิบายทีเดียวเลยนะคะ จะได้แบบทีเดียวนะคะ จะได้ทีเดียวเลย จะได้เข้าใจกันทุกคนนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะณตอนนี้นะคะ จะได้ไม่ต้องตกใจนะคะ 25,000 แล้วนะคะ ลูกค้าค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดแชร์ออกไปเลยค่ะ กดแชร์ออกไปได้เลยนะคะ ใจหายหมด ใจเย็นนะคะ ใจเย็น อย่าเพิ่งด่าค่ะ อย่าเพิ่งด่านะคะ อย่าเพิ่งด่าก่อนนะ ฟังก่อนนะทุกอย่าง มีเหตุผล มีที่มา มีที่ไปนะคะ ให้ทุกคนเข้ามาฟังการชี้แจงก่อน จะได้ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่เข้าใจไปฝ่ายเดียวนะคะ จะได้รับรู้กันทั้งหมดนะคะ เพราะว่าไม่ออกมาชี้แจงก็ไม่ได้ค่ะ เพราะข่าวก็ออกไปแล้วนะคะ หนึ่งจะได้ให้มองอีกมุมหนึ่งนะคะ สื่อบางสื่อก็เผยแผ่ไปโดยที่แบบว่าข้อมูลก็ไม่ได้เป็นจริงนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยหนึ่งอยู่กับทางเจ้าหน้าที่ก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเลยนะคะ ในส่วนของการแบบบังคับขู่เข็นรังแกอะไรอย่างเงี้ยไม่มีค่ะ นะคะ จะเปิดกล้องให้ดู <laughs> ไม่ได้มีการรังแกนะคะ สวัสดี 35,000 คนค่ะ เดี๋ยวขอ 50,000 คนแล้วกันนะคะ จะได้กระชับหน่อยนะคะ ข่าวไปไกลเลย ใช่แล้วค่ะ สู้ๆนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ 37,000 แล้วลูกค้าแชร์ไปค่ะ ขอ 50,000 คนพอนะคะ หนึ่งจะอธิบายทีเดียวรอบเดียวนะคะ จะได้เข้าใจกันนะคะ จะได้อธิบายรอบเดียวเนาะนะคะ สวัสดี 40,000 คนค่ะ ลูกค้าค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดแชร์เลยค่ะ กดแชร์เลยนะคะ เข้ามาแล้วกดแชร์เลยค่ะ ได้ถึง 50,000 คนปั๊บหนึ่งพูดทันทีหนึ่งชี้แจงทันทีสู้ๆขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกความเมตตา ขอบคุณ ทุกคนที่ save หนึ่งขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริง ๆนะคะ ขอบคุณเลยนะคะ แล้วก็จะเก็บไลฟ์สดนี้เอาไว้นะคะ อ่ะ 44,000 แล้ว 45,000 แล้วนะคะ อีก 5,000 คนนะคะ เราจะเริ่มพูดเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ใจเย็นๆจ้า 46,000 แล้วค่ะ 47,000 แล้วค่ะ อ่ะ พูดเลยแล้วกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนอื่นเลย สวัสดีลูกเพจสวัสดีจริงเจ้าหน้าที่มีการมาที่บ้านจริงแต่ไม่ได้มีการรังแกหนึ่งหรือ ทำร้ายหรือบังคับขู่เข็นหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นมาเพราะหนึ่งกระทำความผิดจริง ส่วนของการกระทำความผิดของหนึ่งคือในรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาหนึ่งได้มีการปักลิงก์เว็บพนัน นั่นคือการกระทำความผิดของหนึ่ง ซึ่งหนึ่งขอโทษ ทั้งลูกเพจขอโทษทั้งสมาชิกขอโทษทั้งคนติดตามและขอโทษประชาชนและคนทั่วไปขอโทษที่ หนึ่งได้เอาลิงก์เว็บพนันมาปัก และกระทำความผิดนั้นหนึ่งทำจริงๆและหนึ่งผิดจริงๆตรงนี้หนึ่งยอมรับและหนึ่งน้อมรับหนึ่งขอโทษนะคะ สองก็คือ ทุกคนต้องเข้าใจว่า หากหนึ่งกระทำความผิดแล้วเจ้าหน้าที่ไม่มาตรวจสอบ คนก็จะมองว่า หนึ่งมีอำนาจอะไรหรือเปล่าทำไมเจ้าหน้าที่ไม่กล้าทำอะไรหนึ่ง ฟังนะคะทุกคนมีหน้าที่หนึ่งทำผิดหนึ่งต้องถูกดำเนินคดีในส่วนที่หนึ่งทำผิด ก็คือเดี๋ยวหนึ่งจะไปรับทราบข้อกล่าวหาที่กรุงเทพ นะคะ หลังจากที่หนึ่งไลฟ์สดจุดธูปเสร็จหนึ่งก็จะไปรับทราบข้อกล่าวหาที่กรุงเทพในส่วนที่หนึ่งกระทำความผิด แต่ในส่วนที่หนึ่งไม่ได้กระทำความผิดก็คือในการใบ้หวยเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยแจ้งมาว่าไม่ได้เป็นการกระทำความผิดนะคะ แต่ นับจากวันนี้ไปย้ำเลยนะคะหนึ่งจะไม่มีการเกี่ยวข้องและยุ่งเกี่ยวกับเว็บพนันอีกเลยไม่ปักลิงก์ไม่บอกว่าแทงที่ไหนเล่นที่ไหนไม่บอกและไม่พูดอีก ไม่เกี่ยวข้องใดๆอีก สวัสดี 70,000 คนนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งด่าเจ้าหน้าที่หนึ่งอยากให้ฟังในความเป็นจริงเข้ามาไม่ได้เป็นอย่างที่ หลายๆเพจเอาไปเสนอนะคะเข้ามาท่านเจ้าหน้าที่เข้ามาเยอะจริงค่ะแต่มาก็มาชี้แนะมาแนะนำว่าตรงนี้เราทำได้ตรงนี้เราทำไม่ได้ตรงนี้เราผิดตรงนี้เราไม่ผิดมาให้คำปรึกษามาให้คำชี้แนะแล้วก็มาตรวจสอบในส่วนที่หนึ่งกระทำความผิดว่าจริงไหมผิดแค่ไหนเป็นไปอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ หนึ่งบอกเลยว่าไม่ได้มีการถูกบังคับขู่เข็นให้มาไลฟ์สดแต่อย่างใดไม่มีบ้านหนึ่งมีกล้องวงจรปิดทั่วทั้งบ้านรวมแล้วเกือบ40ตัว หนึ่งยินดีเปิดให้ดูทุกมุมว่าหนึ่งไม่ได้มีการถูกรังแกและถูกบังคับขู่เข็นแต่อย่างใดเลยเจ้าหน้าที่เข้ามาทำตามหน้าที่ของเขานะคะและความผิดหนึ่งทำจริงหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าหนึ่งทำจริงและหนึ่งก็ขอโทษนับจากนี้จะไม่มีอีกแล้วค่ะนะคะในส่วนของคนที่ด่าแบบด่าหรือว่าพูดว่าแบบ ทำไมจะต้องมาจับหนึ่งอย่างนั้นอย่างนี้ ต้องแยกแยะนะคะไม่ใช่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่จับเจ้ามือหวย ทำงานค่ะแต่ว่าเขาไม่ได้เจ้าหน้าที่เขาไม่ได้มานั่งบอกอยู่แล้วค่ะแต่ในส่วนที่หนึ่งทำผิดก็ต้องยอมรับด้วยว่าหนึ่งทำผิดหนึ่งทำผิดยังไงหนึ่งปักลิงก์ค่ะปักลิงก์ก็คือหนึ่งผิดแล้วนะคะผิดก็คือหนึ่งก็ยอมรับผิดแล้วก็ขอโทษแล้วก็ขอโอกาสนะคะว่าหนึ่งจะไม่ทำอีกนะคะสองก็คือ ชักชวนหนึ่งจะไม่ชักชวนแล้วจะไม่ ปักลิงก์หรือเกี่ยวข้องใดๆกับเว็บพนันใดๆอีกแล้ว นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใจเย็นๆนะคะทุกคนทุกคนมีหน้าที่เป็นของตัวเอง เจ้าหน้าที่เขาก็ทำตามหน้าที่ของเขาเราผิดเราต้องยอมรับผิดไม่ใช่เราผิดแล้วเราจะ บอกว่าฉันถูกมันเป็นไปไม่ได้ไม่มีคนรักหนึ่งเยอะแม่แม่รักหนึ่งเยอะ save หนึ่งเยอะแต่มันไม่ได้หมายความว่าหนึ่งจะต้องยืนกรานว่าสิ่งที่หนึ่งทำมันถูกต้องมันผิดค่ะแม่ มันผิดนะคะทุกคนมันผิดก็คือผิด จะมันผิดจะทำให้เป็นถูกมันเป็นไปไม่ได้ค่ะแต่เราผิดแล้วเราก็ขอโทษแล้วเราก็แก้ไขเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ไม่ให้โอกาสนะคะเขาให้โอกาสหนึ่งได้แก้ไขแต่ในส่วนที่หนึ่งกระทำความผิดมาแล้วหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าหนึ่งกระทำความผิดมาแล้ว นะคะ มันเป็นหน้าที่ในการดำเนินการของเขา นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ หนึ่งทางเจ้าหน้าที่เข้ามาคุยกับหนึ่งด้วยเหตุผลไม่ได้มีการรังแกแต่อย่างใดทุกคนอย่าเพิ่งด่าอย่าเพิ่งอะไรนะคะไม่ใช่แบบว่าใช้คำพูดบางคนใช้คำพูดถ้อยคำร้ายแรงคือหนึ่งจะบอกว่า ไม่ใช่ว่าเขาแบบไม่มีอะไรจับแล้วไงมาจับฟังเลยค่ะเจ้ามือหวยเนี่ยที่เขาจับอยู่แล้วค่ะมันผิดยังไงเขาก็จับ นะคะแต่หนึ่งเนี่ยผิดไหมหนึ่งผิดค่ะก็หนึ่งปักลิงก์เว็บมานะคะหนึ่งก็ผิดอยู่แล้วค่ะผิดก็ต้องยอมรับผิดนะคะว่าตัวเองทำผิดนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะแล้วก็ท้ายสุดแล้วนะคะขอบคุณทั้งเกือบ 80,000 คนนะคะที่เข้ามาดูก็คือหนึ่งจะบอกเลยว่า ทุกคนมีหน้าที่หนึ่งไม่ได้ถูกบังคับแต่อย่างใด และหนึ่งจะไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อใดๆหนึ่งจะให้สัมภาษณ์และหนึ่งจะอธิบายเพียงแค่หน้าจอของตัวเองเท่านั้น ไม่ออกสื่อใดๆทั้งสิ้นไม่มีการบังคับขู่เข็ญใดๆทั้งสิ้นไม่มีการรังแกใดๆทั้งสิ้นผิดว่าไปตามผิดเจ้าหน้าที่ให้โอกาสในการแก้ไขและปรับปรุงตัวนะคะและหนึ่งจะไม่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันหรือไม่เกี่ยวข้องกับ เว็บใดๆอีกเลย ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้และขอบคุณทุกคนที่ save หนึ่งขอบคุณทุกคนที่แบบเป็นกำลังใจและ support หนึ่งนะคะแล้วก็ฝากให้ทุกคนเข้าใจเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะว่าผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูกนะคะในส่วนที่หนึ่งผิดก็คือผิดในส่วนที่หนึ่งถูกก็คือถูกเนาะงวดนี้นะคะบอกเลยว่าเรายังไลฟ์สดให้แนวทางเหมือนเดิมรอได้เลยทั้งสมาชิกและก็ลูกเพจนะคะรอได้เลยยังให้เหมือนเดิมนะคะขอบคุณค่ะ